พระสังฆชินบุตรพุทธชิโนรสนิธิคณาการปรากฏแล้วนั่งแล้วนัตมัดเยื่องเบื้องซ้ายมือของอาตมาภาพนี้พระเดชพระคุณเจ้ารูปนี้มีนามตามไทยพจน์ภาพภาษานิยมเรียกพระเดชพระคุณเจ้าว่าท่านพระอาจารย์มหาพัฒน์ภัทรเมธีปัจจุบันนี้พระเดชพระคุณเจ้านั้นก็พำนักพักจำพรรษาอยู่ที่วัดบึงพระอารามหลวงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาในเวลาภาคบ่ายของวันนี้ก็จะได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณเจ้าเนี่ยดูจากส่วนทรงองค์เอวแล้วโยม องค์นี้ถือว่าเอวบาง ช่างน้อย ปากก็แดงแดง หน้าตาตะมุตะมิเป็นใครไปไม่ได้นอกเสียจากวันนี้จะสมมติให้เป็นนางเอกก็แล้วกันเนาะ อากาศหนาวๆแบบนี้คือจะนอนกอดอุ่นอยู่ดอก มันได้อย่างเสียอย่างไอ้อุ่นนี่มันอุ่นแต่ก็คือจะเปรี้ยวๆหน่อยนึงนะ ถ้าเดินผ่านป่ามะนาวนะเธอ ช่วงนี้อย่างว่าค่าน้ำวัดไม่ค่อยแพงเท่าหน้าร้อนเท่าไร
ทำไมเหรอ
หน้าร้อนจะบอกว่าโยมถัง1,000 ลิตรนี่ก็ อาบ2 วันเมิดเด้ ทุกวันนี้โอ่งน้อยๆก็เหลือเท่าไหนก็เท่านั้นเลยทั้งวัน แต่ก่อนนี่เดือนละ 6,000 ค่าน้ำเดี๋ยวนี้ลดเหลืออยู่เดือนละ
ครับ
2,000 กว่าบาท
โอ้
เข้าห้องน้ำไปมาไรก็แห้งแท้แห้งแท้อะไร
ครับก็มันหนาว
ประหยัดน้ำได้ดี วันนี้ก็จะได้มอบให้เจ้าประคุณเป็นองค์สมเด็จพระนางแก้วมัทรี แล้วก็หน้าที่อื่นๆพอที่จะคอยช่วยกันสับเปลี่ยนหมุนเวียนไม่สับสนปนเปเพื่อที่จะให้ญาติโยมนั้นได้สดับรับฟังอย่างเข้าอกเข้าใจ แต่ยเมวาหังอัตตนังสมนามิส่วนอาตมาภาพมีนามว่าพระอาจารย์ปฐพีพงศ์วรปัญโยหรือญาติโยมรู้จักกันในนามหลวงพี่บ๊อบบี้ในวันนี้ก็จะขอน้อมรับตำแหน่งถ่ายแทนเป็นองค์สมเด็จพระเจ้าเวสสันดรแล้วก็หน้าที่อื่นๆพอที่จะคอยช่วยกันสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเพื่อที่จะให้ญาติโยมได้เข้าอกเข้าใจในเนื้อหาสาระของการแสดงพระสัทธรรมเทศนาพระเอาและการแจกแจงแบ่งหน้าที่สมมติสมัญญาฉันทานุมัติมอบเอนประเคนตำแหน่งแบ่งหน้าที่กันในส่วนตรงนี้แต่กันเสร็จสับสมบูรณ์เรียบร้อยตัดสมาสาทโวเพราะเหตุชนิไซ อันลำดับต่อไปก็จะได้ขอเชิญชวนมวลเหล่าพุทธบริษัททั้งหลายจงเงี่ยงหงายโสตประสาทบานประหนึ่งว่าเป็นภาชนะทองคอยรองรับรสพระพุทธพจน์พระสัทธรรมเทศนาโดยมีนัยยะที่อาตมาภาพทั้งสองรูปสององค์จะได้ร่วมด้วยช่วยกันกล่าวชี้แจงแสดงให้ญาติโยมทั้งหลายนั้นได้สดับรับฟังสืบต่อไปกล่าวเป็นโคสัพประมาณิกาว่าเป็นทำนองร้องแรง โยมจบไปแล้ว3กันนะโยมนะ
ครับ
กันที่1คือกันทศพรประดับประดาด้วยพระคาถา19พระคาถากันที่2ก็คือกันหิมพานต์ประดับประดาด้วยพระคาถา134พระคาถาแล้วก็กันที่3ก็คือกันทันกันประดับประดาด้วยพระคาถา 109 พระคาถาจบลงตรงที่องค์สมเด็จพระเจ้าเวสสันดรถูกเนรเทศออกจากพระราชวังต่อไปในกันที่ 4 ก็คือกันวันนประเวศกันนี้นะจะกล่าวถึงองค์สมเด็จพระเจ้าเวสสันดรหลังจากจรดีนะถูกขับผลักไสไล่ส่งออกจากเวียงไวไอสวรรค์แล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่ป่าเขาวงกตในกันนี้ก็จะอนุรักษ์นะแลเอาไว้ให้ญาติให้โยมนั้นได้สดับรับฟังจริงๆโยมก็ฟังบ่อยแล้วแหละแต่ด้วยความที่ว่าเรามากล่าวชี้แจงแสดงธรรมก็จะต้องมีแหล่ประจำกันนั่นก็คือแหล่สี่กษัตริย์เดินดงให้โยมได้ฟังในกันที่ 4 สืบต่อไป
ชาบแก่ เอาเป็นสี่กษัตริย์ ออกจากลา เขาเดิน นำเวทสันดอนส่งเรียงมงเท้า อง พ่อชาลีทงนางมันสีแม่มันเล่นลิยาดาอุ้มแก้วกัน ปุมาลี นั่นเด่น พระสามี จรดี ในไทย มาก่อนเลย ลงอ่อน ระเยระยา ลงไล่ไร มีไม่น้อยมันลอยกิ่งไม้ลงลำที่ไร อยู่ ยามโอนไทย ไปน้ำทางติดทำเป็นสลาติดทำเรียงโอ้ แจวแจว มองแววเสียงนั้นสนองสำเนียงจะดีวอนเรียกบัวโอ้ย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 
ถ่ายรูป เอามา ก็ถ่ายรูปมายืนถ่าย เอาหนึ่งสองสามกับคนถ่ายยิ้ม เอาทำไมต้องให้คนถ่ายยิ้มเรา
สมอยอ่อน เจ้าเลลอนวันลำที่ไร ยังโอ้ว่า หัวโอ้ยทำไมนะไม่โอยให้เมียชื่นใจ นอนหลอกลิงคาง ดึก ฉันหลอกลิงคาง บางลิงลมบางก็รอยกิ้งกบตามโลกประพาย
มาจากโอ้เอ้ย นั่นตะเกียกตะกาย แล้วหก และเห็นลอยมันเรา ตีในเงินเงิน เงินเงิน เงิน มาเดินไทยไม่เห็นจะมีใครมันจะติดตาม เป็นเวร ซ้ำเป็นกรรมนั้นมาปล่อยซ้ำให้เลื่อนลอยจาก มันเอ่ยต้องสา ต้องเสียงเจอ ช่างน่าฟัง ภาษา วางกันส่งเสียงดัง วังเวงไทย
ไม่วางมันพูดคนได้ คนหุ่นน้องไทยมันพูดไม่เป็นนะยิ่งคิดขึ้นมาน้ำตากระเด็นทำจังไหนจึงได้เห็น คุณน้องเรา มาเวทสันดอนบอกสองโอรสว่ายาโศกทำสดนะไม่เลยนะเจ้าเป็นเวรมาซ้ำเอ้ยเป็นกรรมนะของเราเจ้าอย่าโศกเศร้า และโศกเย็น
ก็ มี เย็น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 ละยา ลงไหลไหลเสียกษัตริย์ ก็ ไปเข้าสู่ ไทย
องค์สมเด็จพระเจ้าเวสสันดรพร้อมกับพระนางมัทรีกันหาชาลีจรลีถึงวงกฏ ทำให้ร้อนไปถึงท้าววิษณุกรรมบทนะเพราะหาที่พำนักพักพิงไม่ได้ ท้าววิษณุกรรมบทจึงได้มันเนรมิตอาสมให้สองหลังพร้อมกับอัฐบริขาร องค์สมเด็จพระเจ้าเวสสันดรก็อธิษฐานเพศเป็นดาบส ส่วนองค์สมเด็จพระนางแก้วมัทรีก็อธิษฐานเพศเป็นดาปัสนีทั้งสี่กษัตริย์ก็สุขสโมสรกันในเขาวงกฏก็เป็นอันว่าในกันที่สี่กันวันนประเวทจบลงแต่เพียงเท่านี้ประดับประดาพระคาถา57พระคาถาโยมกสา